Thai Kitchen CraftedFoodTechAccelerator Program เปิดเวทีให้นวัตกรรมอาหารไทยได้เติบโต
นี่คือไอศกรีมที่กินแล้วไม่รู้สึกผิด Molly Ally ไอศกรีม plant-based ที่อยากให้ทุกคนมีความสุข รังสรรค์จากวัตถุดิบชั้นดี ที่ส่งตรงจากสวนชุมชน อร่อยทุก layer เข้มข้น creamy ไม่มีส่วนผสมของนมวัว ไม่มีไข่ ไม่มีคอเลสเตอรอล แคลอรี่ต่ำ กินได้ทุกวัย อร่อยได้ทุกวัน Molly Ally โมเลกุลความสุขสำหรับทุกคน Molly Ally เจอกันที่ 6 สาขาทั่วกรุงเทพ หรือสั่งง่ายๆ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ ติดตาม Molly Ally ได้ที่ IG Facebook และ TikTok และเรายังพร้อม co-brand OEM และ Catering เพื่อเติมเต็มความสุขให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลา เพราะที่ Molly Ally ความสุขไม่ใช่แค่ความอร่อย แต่คือการได้ดูแลตัวเองพร้อมสุขภาพที่ดี และรอยยิ้มที่แบ่งปันได้ Molly Ally Pure Happiness for All
Thai Kitchen เร่งสร้างผู้ประกอบการนวัตกรรมอาหารไทยสู่สากลโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน